ราคาเพิ่มเข้ามาอีก สองหมื่นสี่พัน บาท มีอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามาเป็นแสนนะครับ เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆ ติดตั้ง Honda Sensing หรือว่าระบบความปลอดภัยชั้นสูงของ Honda เข้าไป เพิ่มความคุ้มค่าเข้าไปในตัวรถรุ่นนี้มากๆครับ ในช่วงที่ผมได้ไปญี่ปุ่นนะครับ ตอนนั้นเราก็ได้ทำการทดสอบระบบนี้ของ Honda เป็นที่เรียบร้อยครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เรามาทดสอบที่เมืองไทย ขับทดสอบในสถานที่จริงๆ ขับทดสอบบนถนนจริงๆนะครับ มาดูว่าสภาพฝนตกอย่างนี้ ระบบการทำงานของเรดาร์แล้วก็กล้องจะทำงานได้แม่นยำมากน้อยแค่ไหนครับ สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับรถยนต์ในกลุ่ม D segment อีกรุ่นหนึ่งนะครับ Honda Accord ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบหรือว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนั่นเองครับ Honda Accord ในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับการอัปเกรดอุปกรณ์เข้ามาใหม่ โดยเฉพาะรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบรุ่นนี้นะครับ มีการอัปเกรดอุปกรณ์เข้ามา โดยราคาก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีกเล็กน้อย ราคาก็จะปรับเพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน สำหรับค่าตัวในรุ่น อี แอล คันนี้ครับ เรียกได้ว่าเมื่อเทียบกับโฉมที่แล้วหรือว่าเทียบกับรุ่นที่แล้วในรุ่น อี แอล เหมือนกันหรือว่าในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบเหมือนกันนะครับ รุ่นเดิมก็จะตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และราคานะครับเทียบดูแล้วต่างกันประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาท เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ทราบนะครับว่า สองหมื่นสี่พัน บาทที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับหรือว่าปรับเพิ่มขึ้นไปมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมาบ้าง ส่วนสีก็เช่นกันนะครับ สีเป็นสีเทา Meteor Alloy เป็นสีเทาเมทัลลิกรุ่นใหม่ล่าสุดเสริมทับเข้ามาในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบตัวรถนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ามาคุ้มค่ามากไหมสำหรับเงินที่จะต้องจ่ายเพิ่มอีก สองหมื่นสี่พัน บาทครับ รายละเอียดภายนอกตัวรถนะครับ โดยเฉพาะด้านหน้าดูแล้วก็จะคล้ายกับในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดมากๆ แต่ว่ารายละเอียดที่แตกต่างกันไปตอนนี้ที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างที่เห็นได้ชัดเลยของเก่าแล้วของเดิมไม่ได้ติดตั้งไฟตัดหมอกมาเลยนะครับ เรียกว่าเป็นชุดที่จะครอบปิดบริเวณไฟตัดหมอกตรงนี้ แต่ว่าของใหม่ติดตั้งไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้เป็นที่เรียบร้อยครับ เรียกว่าชุดไฟหน้าเป็นชุดไฟหน้าเหมือนกันนะครับ เป็นคีบผลึกแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเช่นกันครับ ตอนนี้ก็คือจัดเต็มมาเลยนะครับสำหรับ Honda Accord ในรุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนั่นเองครับ ส่วนอื่นๆก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ แนวกระจังหน้าหรือว่าดีไซน์การออกแบบก็จะเหมือนกันทั้งหมด จุดที่แตกต่างชัดเจนก็คือโลโก้สัญลักษณ์ H Mark นะครับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบก็จะไม่มีกรอบสีฟ้าเข้ามาเท่านั้นเองครับ ที่ผมสังเกตเห็นอีกอย่างนะครับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินก็จะติดตั้ง Honda Sensing มาเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับติดตั้งเรดาร์เข้ามาด้วยบริเวณใต้แผ่นป้ายทะเบียนหรือว่าด้านหน้ากันชนนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับเมื่อเราเห็นเรดาร์ตรงนี้นะครับเราก็มาดูบริเวณด้านบนของกระจกก็จะติดตั้งกล้องเข้ามาด้วยเช่นกันครับ ทั้งสองรูปแบบก็จะทำงานสอดประสานกัน แสดงให้เห็นว่าในรุ่นเริ่มต้นหรือว่าในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบบล็อกนี้นะครับติดตั้งระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Honda Sensing มาเป็นที่เรียบร้อยครับ รายละเอียดด้านข้างคล้ายกันนะครับ รายละเอียดด้านข้างจะเห็นได้ว่าล้อ สิบเจ็ด นิ้ว ถ้าดูแล้วนะครับในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดถ้าเป็นรุ่นท็อปสุด ก็จะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วเข้ามารุ่นเดียว แต่ว่าในรุ่นรองท็อปแล้วก็รุ่นเครื่องยนต์เบนซินคันนี้ หรือว่ารุ่น อี แอล ก็จะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมกับยางขนาด สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับ ลวดลายของล้อก็จะดูแตกต่างกันไปด้วยเช่นกันครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนี่ครับมาดูที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างพ่นสีตามตัวรถปรับแล้วก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวครับ นอกจากนี้จุดเด่นเลยของ Honda ก็คือ Honda Lane Watch ติดตั้งมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบความปลอดภัยเป็นกล้องแสดงภาพด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะปรากฏอยู่บริเวณหน้าจอทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ด้านรายละเอียดการตกแต่งอื่นๆ เหมือนกันมือจับประตูเป็นมือจับประตูที่ตกแต่งแบบ two-tone นะครับเป็นสีโครเมียมด้านบนแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสีตามตัวรถเหมือนกันทั้ง สี่ บาน แล้วก็มือจับประตูซ้ายขวาก็จะเป็นแบบ keyless sensor ครับส่วนชุดตกแต่งหรือว่าการตกแต่งเข้ามารายละเอียดการตกแต่งเหมือนกับในรุ่นไฮบริดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคิ้วด้านล่างที่เป็นคิ้วโครเมียมนะครับแล้วก็คิ้วบริเวณขอบกระจกด้านบนก็จะเป็นการตกแต่งแบบโครเมียมทั้งหมดเช่นกันครับ รายละเอียดตัวรถเหมือนกัน แล้วก็ที่ดูแตกต่างกันจริงๆ ก็คือชุดตกแต่งด้านท้ายนี่ครับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินก็จะไม่มีสปอยเลอร์บนฝากระโปรงมาให้นะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายรูปตัว C แล้วก็เป็นเส้นนำแสงแบบ แอล อี ดี เช่นกัน แต่ว่าด้านล่างที่ปรับเปลี่ยนมาหรือว่าปรับปรุงมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกอย่างก็คือชุดกรอบของท่อไอเสียแบบคู่นะครับนี่ครับกรอบเป็นสเตนเลสเข้ามานะครับคู่ทั้งซ้ายขวาถ้าดูรายละเอียดการตกแต่งแล้วก็จะมีรายละเอียดที่ดูแตกต่างจากในรุ่นไฮบริดเล็กน้อยเช่นกันครับ ส่วนด้านบนกระจกให้มาเหมือนกันนะครับไฟเบรกดวงที่ สาม ให้มาด้วยมาพร้อมกับเสาอากาศแบบครีบฉลาม นอกจากนี้สัญลักษณ์ที่ดูแตกต่างกันชัดเจนก็คือบริเวณฝาท้ายด้านหลังนี่ครับมีโลโก้ Accord เข้ามา แล้วก็ไม่มีสัญลักษณ์ที่เป็น อี เอช อี วี ติดตั้งเข้ามารวมทั้งสัญลักษณ์อื่นๆเลยนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรแน่นอนครับ เราออกเดินทางจาก Honda บางชันไปขับกันในเมือง แล้วก็ขับรอบๆกรุงเทพมหานครดูนะครับว่าอัตราสิ้นเปลืองจะเป็นอย่างไรบ้าง feeling การขับขี่ที่ออกมาจะทำได้ดีแล้วก็โดดเด่นมากน้อยแค่ไหนครับ รายละเอียดภายในห้องโดยสารมีอะไรบ้าง เริ่มจากเบาะนั่งฝั่งคนขับเลยนะครับ เบาะนั่งฝั่งคนขับ เป็นเบาะที่สามารถปรับแล้วก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า แปด ทิศทาง ส่วนเบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ปรับควบคุมด้วยไฟฟ้า สี่ ทิศทางครับ ส่วนชุดหุ้มเบาะนะครับ หรือว่ารายละเอียดการตกแต่งภายในนะครับ เป็นหนังสีน้ำตาล รุ่นนี้นะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหนังสีน้ำตาล แล้วก็หนังสีดำสำหรับเบาะหรือว่าชุดวัสดุที่หุ้มภายในห้องโดยสารครับ นอกจากนี้นะครับรายละเอียดอื่นๆเหมือนเดิมเหมือนกับ Accord โฉมที่แล้วแผงแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแผงแดชบอร์ดที่ตกแต่งหรูหรามาด้วยวัสดุ soft touch แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้ตัดกับกรอบสีเทาเช่นกันครับ ส่วนรายละเอียดอื่น ๆ ที่ให้มาด้านความบันเทิงก็จะเป็นจอขนาด แปด นิ้ว จอตรงนี้ก็ยังสามารถรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยครับ รวมไปถึงยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันที่ Honda เรียกว่า Honda Connect ได้ด้วยครับ และจุดที่พอจะสังเกตได้ว่ามีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปก็คือแผนที่นำทางแบบ Built-in นะครับ ก็จะถูกติดตั้งเอาไว้ในรุ่น ehev หรือว่ารุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดเท่านั้นครับ สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ เพื่อจะใช้งานผ่าน Google Map ได้ด้วยเช่นกันสำหรับรายละเอียดของแผนที่นำทางครับ เครื่องเสียงก็เช่นกันนะครับ เครื่องเสียงนอกจากไม่มีแผนที่การทำงานแบบ Built-in มาให้นะครับ ก็ยังไม่มีซับวูเฟอร์ซึ่งเป็นลำโพงที่จะเพิ่มมิติของเสียงเบสมาให้เช่นกันสำหรับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินครับ นอกจากนี้นะครับรายละเอียดของชุดควบคุมแอร์ แอร์เป็นชุดควบคุมแบบหน้าจอดิจิตอลนะครับ ปรับควบคุมอุณหภูมิแยกส่วนซ้ายขวาแบบอัตโนมัติ ถัดลงมาด้านล่างที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่อีกอย่างก็คือนี่ครับ Wireless Charger ติดตั้งมาด้วยครับสำหรับ Honda Accord ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน หรือว่ารุ่น อี แอล ติดตั้ง Wireless Charger มาให้เรียบร้อยครับนี่ครับเราเพียงวางโทรศัพท์เข้าไปนะครับ ระบบก็จะทำการชาร์จโทรศัพท์ของเราอัตโนมัติครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับสมาร์ทโฟน แล้วก็โทรศัพท์ของเราด้วยนะครับ ว่าสามารถรองรับในระบบ Wireless Charger ได้หรือเปล่าครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมีทั้งนี่ครับชุดเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบ ยู เอส บี หรือว่าสามารถเชื่อมต่อหรือว่าชาร์จไฟได้ด้วยครับนี่ครับเป็นชุดแบบ ยู เอส บี Type A เข้ามา นอกจากนี้ก็ยังมีช่องเสียบชาร์จไฟแบบ Power Outlet สิบสอง โวลต์ติดตั้งมาด้วยครับ ด้านชุดเกียร์ที่ยื่นยาวออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนเดิมทุกอย่าง ชุดเกียร์ก็จะเป็นชุดเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่ทั้ง Econ Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode ให้เลือกใช้เช่นกันครับ นี่ก็จะเป็นโหมดการขับขี่ที่ติดตั้งเข้ามารวมทั้ง Auto Brake Hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า ติดตั้งมาครบนะครับสำหรับ Honda Accord ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินครับ ส่วนรายละเอียดของมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ มาตรวัดเรือนไมล์ออกแบบดีไซน์มาเหมือนกับในรุ่นไฮบริดทุกอย่าง แต่ว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างกันนะครับ รายละเอียดของมาตรวัดฝั่งขวาก็จะเป็นแบบอนาล็อกเป็นเข็มอยู่นะครับ แต่ว่าฝั่งซ้ายมือเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วเป็นจอ ที เอฟ ที หรือว่าจอแสดงข้อมูลเป็นจอสีนะครับ มาตรวัดเรือนไมล์เป็นจอสีทุกอย่าง แล้วก็รายละเอียดกราฟิก หรือว่าภาพการทำงานต่างๆ ก็จะแตกต่างจากในรุ่นไฮบริดเช่นกัน เพราะว่าในรุ่นไฮบริดก็จะเป็นการทำงานระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้า แต่ว่าในรุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบหรือว่าเครื่องยนต์สันดาปภายในอย่างเดียว เพราะฉะนั้นรายละเอียดก็จะมีน้อยลงครับ มาดูชุดควบคุมบนพวงมาลัยครับ พวงมาลัยแบบ multifunction ชุดนี้นะครับ ก็จะมีชุดควบคุมที่ชัดเจนเช่นกัน ฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียงเป็นหลัก แล้วก็ชุดควบคุมจอ Multi Information Display หรือว่าจอ เอ็ม ไอ ดี ที่ติดตั้งเข้ามานะครับ หรือว่าจอ ที เอฟ ที แสดงข้อมูลอยู่ตรงกลางขนาด เจ็ด นิ้วตรงนี้นั่นเองครับ สามารถเข้าไปปรับเซตปรับตั้งได้ แล้วก็ชุดควบคุมทางฝั่งขวาก็จะเป็นชุดควบคุมระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติ หรือว่า Adaptive Cruise Control แบบแปรผัน แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่ Honda เรียกว่า Honda Sensing นั่นเองครับ สามารถเข้าไปปรับเซตปรับตั้งระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้ ปรับเซตเปิดปิดระบบความปลอดภัยที่เรียกว่า Honda Sensing ได้ทั้งหมดครับ และชุดแป้นนี่ครับบนพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ปกติแล้วในเครื่องยนต์เบนซินแบบนี้ เราก็จะเรียกว่าเป็น Paddle Shift หรือว่าชุดเปลี่ยนเกียร์ผ่านมือของเรานะครับ เป็นการปรับโหมดหรือว่าเพิ่มอารมณ์การขับขี่ในแบบสปอร์ตได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ นี่ครับผมกำลังเปิดหรือว่าปรับตั้งระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่ความเร็วต่ำนะครับ เปิดการทำงานเป็นที่เรียบร้อยจะสังเกตได้ว่าบริเวณมาตรวัดรุ่นใหม่ตรงกลางก็จะติดตั้งเป็นรูปรถเข้ามา แล้วก็มีเส้นปะถนนนะครับ หรือว่าเส้นปะเข้ามาซ้ายขวา ซึ่งจะเป็นการทำงานของ Lane Keeping Assist ครับ เรียกว่าระบบความปลอดภัย Honda Sensing เปิดการทำงานเข้ามาทุกอย่าง แล้วก็รถของเรานะครับ หรือว่ารถของผมตอนนี้แปรผันตามรถคันข้างหน้าอยู่ ในช่วงที่ผมได้ไปญี่ปุ่นนะครับ ตอนนั้นเราก็ได้ทำการทดสอบระบบนี้ของ Honda เป็นที่เรียบร้อยครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เรามาทดสอบที่เมืองไทย ขับทดสอบในสถานที่จริง ๆ ขับทดสอบบนถนนจริง ๆ นะครับ มาดูว่าสภาพฝนตกอย่างนี้ ระบบการทำงานของเรดาร์แล้วก็กล้องจะทำงานได้แม่นยำมากน้อยแค่ไหนครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมตั้งระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติเอาไว้นะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ทำการแปรผันตามรถคันข้างหน้าอยู่ครับ สิ่งที่ผมได้ลองเลยก็คือ ผมได้ละเท้าออกจากแป้นคันเร่งมาวางเอาไว้ในตำแหน่งแป้นเบรกอยู่ใกล้ๆนะครับ วางเอาไว้เพื่อจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักครับ แล้วก็ดูการทำงานของระบบต่างๆครับ อย่างตอนนี้นะครับ ระบบก็จะทำการแปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา เราตั้งไว้ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเข็มไมล์หรือว่ามาตรวัดของเราขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับ แล้วก็ผมไม่ต้องแตะคันเร่งอะไรเลยนะครับ ระบบก็จะทำการล็อกความเร็วแล้วก็แปรผันไปเรื่อยๆทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกอย่างนะครับ ก็คือนี่ครับ ระบบรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน มาดูกันว่าฝนตกหนักแบบนี้นะครับเรดาร์จะทำงานแม่นยำมากไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เมื่อไหร่ที่รถนะครับตรวจจับได้ว่ารถเราออกนอกเลนหรือออกนอกเส้นไข่ปลาพวงมาลัยก็จะทำการเตือนโดยการสั่นพร้อมกับมีไฟแสดงขึ้นมานะครับบริเวณหน้าจอให้เราดึงรถกลับหรือว่ารถเราก็จะถูกดึงกลับโดยอัตโนมัติเช่นกันครับ ขับทับเส้นประดูนะครับบริเวณกลางถนนนะครับนี่ครับ ขับดูปั๊บก็จะมีไฟแสดงขึ้นมาหรือว่าเซ็นเซอร์เตือนขึ้นมาทันทีนะครับว่าเรากำลังขับทับเส้นจราจรอยู่ครับนี่ครับตัวรถนะครับหรือว่าพวงมาลัยก็จะพยายามดึงรถกลับเข้าสู่กลางเลนทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็เป็นการเตือนได้อย่างแม่นยำตรงนี้พิสูจน์ได้ชัดนะครับขนาดฝนตกหนักแบบนี้หรือว่าฝนลงตลอดเรดาร์แล้วก็กล้องยังทำงานได้แม่นยำอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับตอนที่ฝนตกหนักมากๆเมื่อกี้เหมือนกันนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวทางฝั่งซ้ายดูนะครับก็พบว่าภาพที่จะแสดงเข้ามาทางฝั่งซ้ายถ้าเรามองด้วยตาเปล่าไปที่กระจกมองข้างทางฝั่งซ้ายแทบจะมองอะไรไม่เห็นหรือว่ามองเห็นในภาพที่แบบว่าจางหรือว่ามองเห็นภาพที่ไม่ชัดนะครับแต่ว่าถ้าเรามองภาพตรงบริเวณกล้องด้านข้างนะครับที่จะแสดงภาพเข้ามาตรงจอตรงกลางตรงนี้นะครับทำให้เรามองเห็นได้ชัดขึ้นแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในขณะที่ฝนตกหนักหมอกลงจัดหรือว่ายามค่ำคืนเช่นกันครับนี่ครับเป็นรายละเอียดหรือว่าเป็นประโยชน์เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่เราได้ทดสอบในสถานที่จริงหรือว่าทดลองขับจริงๆว่าระบบนี้ทำงานได้ดีแล้วก็แม่นยำแค่ไหนแล้วก็มีภาพที่ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนด้วยครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเราจำเป็นจะต้องรู้ด้วยว่ารถถูกออกแบบมาให้มนุษย์เป็นผู้ควบคุมนะครับไม่ใช่ออกแบบมาให้เทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆควบคุมแทนเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องควบคุมรถเป็นหลักอยู่แล้วอุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้ามาหรือว่าเสริมเข้ามาเป็นอุปกรณ์ที่เข้ามาช่วยเสริมหรือว่าเข้ามาช่วยเติมเต็มในเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับไม่ใช่อุปกรณ์ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการขับขี่แทนเราครับ ด้านรายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ที่ถูกติดตั้งเอาไว้ใน Honda Accord เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ซึ่งจะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วก็ยังมีแรงบิดสูงถึง สองร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรด้วยกันครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้จะทำงานร่วมกันกับชุดเกียร์หรือว่าชุดส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ครับ โดยเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจาก Honda Civic ในโฉมที่แล้วนะครับมาพัฒนาต่อใน Honda Accord ครับ จะสังเกตได้ว่าเครื่องยนต์ใน Honda Accord โฉมนี้นะครับหรือว่าในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่จะสามารถรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ได้แล้ว แต่ว่าใน Honda Civic โฉมที่แล้วยังไม่สามารถรองรับน้ำมันเบนซิน อี แปดสิบห้า ได้ รองรับได้เพียงแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เท่านั้นครับ นอกจากนี้เครื่องยนต์ก็ยังได้รับการพัฒนาให้มีความแข็งแกร่งทนทานมากขึ้น จะสังเกตได้ว่ารหัสเครื่องยนต์ก็จะแตกต่างกันไปเมื่อเทียบกับ Honda Civic โฉมที่แล้ว แต่ว่าเมื่อเทียบกับ Honda Civic โฉมปัจจุบันรหัสเครื่องยนต์ก็จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลย เพราะฉะนั้นเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดหรือว่าเป็น ดี เอ็น เอ มาตั้งแต่ Honda Civic โฉมที่แล้ว มาใช้ใน Honda Accord มีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์หรือว่าพัฒนาอุปกรณ์หลายอย่าง มีการเพิ่มแรงม้าแรงบิดเข้าไป เพราะฉะนั้นอุปกรณ์หลายอย่างก็จะได้รับการพัฒนาให้ทนทานมากขึ้นเช่นกันครับ จะเห็นได้ว่าอัตราเร่งออกตัวนะครับที่เครื่องยนต์บล็อกนี้ตอบสนองมาได้นะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้เพียง แปดจุดแปด วินาที นอกจากนี้อัตราเร่ง quarter mile ทำได้เพียง สิบหกจุดสี่ วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่ สี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียงเท่านั้นครับ เมื่อเทียบอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัวแล้วนะครับ ถือว่าทำได้ใกล้เคียงกับรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดมากๆครับ ด้านความเร็วไปก็เช่นกันนะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราทำเอาไว้นะครับ ยี่สิบจุดหก วินาที และศูนย์ถึง หนึ่งพัน เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ที่เราเคยทำเอาไว้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยกันครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของสมรรถนะในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ สี่จุดหนึ่ง วินาทีครับ และช่วงเร่งแซงนอกเมือง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ ห้าจุดสอง วินาทีครับ เรียกได้ว่านะครับสมรรถนะอัตราเร่งทั้งอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัวช่วงเร่งแซงนอกเมืองช่วงเร่งทางยาวช่วงเร่งแซงในเมืองนะครับตัวเลขสมรรถนะทำได้ใกล้เคียงกับรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดมากๆแม้ว่าจะเป็นรองนะครับแต่ว่าเป็นรองกันเล็กน้อยจริงๆเพียงเศษเสี้ยววินาทีเท่านั้นครับ
ด้านอัตราสิ้นเปลืองผ่านมาตรวัดเรือนไมล์ที่เราได้เซตเอาไว้จากการใช้งานในทริปนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของเราแล้วก็สภาพของจราจรด้วยครับ
และนอกจากสมรรถนะอัตราเร่งนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าความคุ้มค่าอื่นๆก็เกิดจากการเพิ่มในเรื่องของ Honda Sensing เข้ามานั่นเอง Honda Sensing อย่างที่ผมได้ทำการทดสอบได้ลองให้กับเพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับว่ามีการทำงานได้อย่างแม่นยำแค่ไหนครับรวมไปถึงนะครับนี่ครับจุดอื่นๆที่ผมชอบหลายอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ด้านหลังแล้วก็ช่องเสียบชาร์จไฟด้านหลังที่ให้มาถึง สองจุดสอง ตำแหน่งด้วยกันครับนอกจากนี้นะครับกระจกด้านหลังทั้งซ้ายและก็ขวานะครับก็ยังติดตั้งม่านมาให้ด้วยนะครับก็จะทำให้เรานะครับมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลดแสงรบกวนนะครับจากภายนอกได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับนี่ครับตอนนี้ผมก็เปิดระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเอาไว้แล้วก็ปรับตั้งความเร็วเพื่อจะแปรผันตาม Honda Civic คันข้างหน้าอยู่ครับแล้วก็ผมละเท้าออกจากแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับระบบก็จะทำการเบรกแล้วก็จอดให้เองตามรถคันข้างหน้าด้วยครับเป็นระบบที่ถูกปรับเซตเอาไว้หรือว่าสามารถแปรผันตามความเร็วของรถข้างหน้าที่ความเร็วต่ำได้ด้วยนั่นเองครับนี่ครับทำการแปรผันจนรถหยุดนิ่งนะครับตอนนี้รถหยุดนิ่งอยู่นะครับหรือว่าติดไฟแดงอยู่หน้าจอนะครับก็จะมีโลโก้ขึ้นเอาไว้ทุกอย่างเป็นโลโก้รูปรถแล้วก็เปิดระบบการทำงานตรงนี้อยู่ครับแล้วก็แปรผันตามรถคันข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาครับเมื่อกี้วิ่งมาเรื่อยๆจนถึงรถจุดนะครับนี่ครับเราแตะคันเร่งเข้าไปทีเดียวนะครับลองดูว่าระบบทำงานหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมเท้าละออกจากแป้นคันเร่งเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ครับความเร็วก็จะค่อยๆแปรผันตามรถคันข้างหน้าขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ เซ็นเซอร์หรือว่าเรดาร์ก็ยังจับหรือว่าแปรผันตามรถคันข้างหน้าอยู่เช่นกันครับ
นี่ครับพอคันข้างหน้าเริ่มเบรกรถของเราก็จะชะลอโดยอัตโนมัติเช่นกัน แล้วก็พอคันข้างหน้าเพิ่มความเร็วขึ้นไปนะครับ ระบบของรถเรานะครับ ก็จะทำการเพิ่มความเร็วหรือว่าแปรผันตามรถคันข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาครับ นี่ก็จะเป็นการทดสอบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เราได้ทำการทดสอบมาแล้วในทุกช่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติในช่วงความเร็วต่ำหรือว่าในช่วงออกตัว แล้วก็ระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันในช่วงความเร็วปานกลางนะครับ แล้วก็ในช่วงฝนตกหนักต่างๆ การทำงานของ Honda Sensing นะครับทำได้อย่างแม่นยำมากครับ เข้ามานั่งในตำแหน่งผู้โดยสารด้านหลังดู ก็พบว่าเบาะนั่งดีไซน์เหมือนกับเบาะหน้าทุกอย่างนะครับ การออกแบบต่างๆ วัสดุของเบาะเหมือนกันทุกอย่าง แล้วก็เบาะนะครับก็จะมีให้เลือกสองสี สีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสีตามตัวรถครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนี่ครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับบริเวณคอนโซลกลางตรงนี้ก็จะมีการติดตั้งช่องเสียบชาร์จไฟมาให้ถึงสองตำแหน่งเป็นช่องเสียบชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี ครับ นี่ครับ ลองดูแล้วนะครับ ลองเสียบชาร์จดูไฟก็มาปกติครับ สามารถเสียบชาร์จได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาครับนี่ครับเป็นช่องเสียบชาร์จไฟที่เพิ่มเติมเข้ามาถึงสองตำแหน่งด้วยกันครับ ความสะดวกสบายอีกอย่างก็คือการติดตั้งช่องแอร์เข้ามาสองตำแหน่งนะครับ พร้อมกับปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปรับระดับทิศทางของลมแอร์ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับจุดที่เพิ่มเติมเข้ามาที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างก็คือม่านบริเวณข้างประตูซ้ายขวาของผู้โดยสารด้านหลังนะครับนี่ครับสามารถยกม่านขึ้นมาเพื่อจะ ปิดนะครับหรือว่าเพิ่มความเป็นส่วนตัวได้มากยิ่งขึ้นครับเบาะนั่งก็ติดตั้ง ไอโซฟิก เข้ามาสองตำแหน่ง สามารถติดตั้งเบาะเด็กหรือว่าคาร์ซีทได้อีกสองตำแหน่งเช่นกันครับ พื้นที่ด้านหลังหรือว่าพื้นที่ส่วนขา legroom ด้านหลังนะครับ D-segment ตรงนี้เหลือเฟือนะครับ ประมาณนี่ครับ ครึ่งแขนเลยนะครับ รวมมือรวมอะไรไปแล้วนะครับนี่ครับหยุดจากหัวเข่าเราไปจนถึงเบาะนั่งด้านหลังนะครับนี่ครับประมาณครึ่งแขนเรียกว่าระยะพื้นที่ส่วนขามีอย่างเหลือเฟือ แล้วก็ให้ความสะดวกสบายในการนั่งมากๆครับ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรเอากำปั้นวางลงบนศีรษะเพื่อจะวัดดูนะครับ ตอนนี้พื้นที่ก็พบว่าเหลือหรือว่าหลวมๆนะครับ อย่างสบายๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ยังนั่งได้อย่างสบายอยู่ครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ครับ ส่วนอื่นๆที่ให้มานะครับนี่ครับหัวหมอนให้มาถึงสามตำแหน่ง แล้วก็ตรงกลางนะครับ สามารถเปิดลงมาเพื่อจะเป็นช่องวางแก้วน้ำแล้วก็ขวดน้ำได้ด้วย นอกจากนี้นะครับ จุดที่เด่นอีกอย่างก็คือเรายังสามารถเปิดเบาะตรงกลางออกมานะครับ เพื่อจะเข้าไปหยิบจับนะครับ อุปกรณ์หรือว่าของต่างๆที่เราจัดเก็บเอาไว้บริเวณท้ายรถได้ด้วยครับ
ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Honda Accord ในรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ซึ่งทำตลาดเพียงรุ่นเดียว ตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วราคาเพิ่มเข้ามาอีก สองหมื่นสี่พัน บาท รายละเอียดอย่างที่ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับว่ามีอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามาเป็นแสนนะครับ เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ ก็โดยภาพรวมทั้งสมรรถนะทั้งอัตราเร่งแซง แล้วก็การใช้งานต่างๆ ถือว่าคุ้มค่ามากๆอยู่แล้ว แล้วก็ติดตั้ง Honda Sensing หรือว่าระบบความปลอดภัยชั้นสูงของ Honda เข้าไป เพิ่มความคุ้มค่าเข้าไปในตัวรถรุ่นนี้มากๆครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้และก็น่าจับตามองอีกรุ่นหนึ่งในตลาด D-Segment สำหรับเครื่องยนต์สันดาปภายในแบบเบนซินเทอร์โบบล็อกนี้ครับ ในช่วงท้ายนะครับผมก็อยากจะขอบคุณเจ้าของแบรนด์นะครับ Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ที่เปิดโอกาสให้เรานะครับมารีวิวพร้อมกับทดลองขับนะครับสื่อสารให้กับผู้บริโภคได้ทราบว่า Honda Accord โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีอะไรที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ามาบ้าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ